Dreamnista Podcast กับ Nan Piramas สวัสดีค่ะ Dreamnista Podcast อี พี นี้เราจะมาต่อกันเรื่องเครียดยังไงให้ร่างกายไม่พังนะคะ แล้วก็เครียดยังไงให้ทำร้ายเทโลเมียร์เราให้น้อยที่สุด อี พี ที่แล้วเนี่ยเรามีคุยกันถึงการตอบสนองต่อเหตุการณ์เครียดๆนะคะว่ามีการตอบสนองอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือตอบสนองแบบรู้สึกถูกคุกคามกับตอบสนองแบบรู้สึกว่าท้าทาย คราวนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองคิดถึงเหตุการณ์ยากลำบากในชีวิตนะคะ ที่เราเคยประสบมา แล้วก็ลองถามตัวเองดูนะคะว่า เอ่อ ข้อที่หนึ่ง เราตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นด้วยความรู้สึกคุกคามมากกว่าความรู้สึกท้าทายหรือไม่ ข้อที่สอง เราคาดว่าจะถูกคุกคามจากเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น หรืออาจไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำหรือไม่ ข้อที่สามนะคะ เมื่อเครียด เราพร้อมที่จะลงมือเผชิญหน้ากับมัน หรืออยากมุดลงไปใต้ที่กำบังและซ่อนตัว หากเรามีแนวโน้มนะคะ ที่จะมองปัญหาเป็นภัยคุกคามมากกว่าเนี่ย ก็ไม่ต้องรู้สึกแย่ไปนะคะ เพราะว่าพวกเราบางคนเนี่ยถูกกำหนดมาให้ตอบสนองต่อความเครียดว่าเป็นภัยคุกคาม ในขณะที่บางคนเนี่ยก็ถูกกำหนดมาให้ตอบสนองต่อความเครียดว่าเป็นเรื่องท้าทายซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อการอยู่รอดของมนุษย์เราตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เพราะว่าคนที่รู้สึกถึงภัยคุกคามเนี่ยก็จะคอยเตือนหรือว่าคอยปรามสมาชิกในเผ่าคนอื่นๆเนี่ยที่มองว่าทุกอย่างเป็นเรื่องท้าทายไปหมด นอกจากนี้นะคะ แม้ว่าเราเนี่ยอาจไม่ได้ถูกกำหนดมาชัดเจนตั้งแต่เกิดให้รู้สึกถึงการคุกคาม แต่เงื่อนไขในชีวิตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนการตอบสนองตามธรรมชาติของเราก็ได้วัยรุ่นที่ได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีในวัยเด็กนะคะ อาจตอบสนองต่องานอันเคร่งเครียดเนี่ยว่าเป็นภัยคุกคาม ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่เจอเรื่องเลวร้ายมาบ้างในวัยเด็ก ก็จะมีแนวโน้มที่จะตอบสนองแบบท้าทายมากกว่าคนที่มีวัยเด็กอันสุขสำราญ เอ่อ มีหลักฐานที่ช่วยชี้นะคะ ว่าความเครียดเล็กน้อยเนี่ยอาจดีต่อสุขภาพหากมีตัวช่วยให้เรารับมือกับมันได้ คราวนี้นะคะ ไม่ว่าเราเนี่ย เอ่อ จะติดตัวมาแต่กำเนิดนะคะ หรือเกิดจากสถานการณ์ในชีวิตเราเนี่ยที่ทำให้เรามองปัญหาเป็นภัยคุกคาม คำถามก็คือเราสามารถฝึกตัวเองให้มองปัญหาเป็นเรื่องท้าทายได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ค่ะเมื่ออดีตนะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเคยเชื่อว่าเมื่อมนุษย์แสดงอารมณ์นะคะ มันเป็นกระบวนการที่ตรงไปตรงมาอย่างเช่นเมื่อเราโกรธหรือกลัวนะคะ ร่างกายจะตอบสนองต่ออารมณ์นั้น ด้วยการเร่งอัตราการเต้นของหัวใจให้เร็วขึ้น หรือทำให้เหงื่อไหลที่ฝ่ามือ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการนี้มันซับซ้อนมากกว่านั้นนะคะ สมองเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ทำนายสิ่งต่างๆล่วงหน้า ไม่ใช่แค่ตอบสนองหลังจากสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว สมองเนี่ยมันจะใช้ความทรงจำจากประสบการณ์ในอดีตนะคะ เพื่อคาดคะเนอย่างต่อเนื่องว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แล้วก็อาศัยข้อมูลที่เข้ามาจากภายนอกเนี่ยกับสัญญาณทั้งหมดภายในร่างกายของเรา เพื่อค้นหาอารมณ์นะคะที่เข้ากับข้อมูลทั้งหมด ภายในเวลาไม่กี่วินาที และสมองเนี่ยมันก็จะปะติดปะต่อข้อมูลทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัว แล้วก็จะสั่งการให้เราเนี่ยเกิดอารมณ์ตามนั้น เอ่อหากนะคะเอ่อฐานข้อมูลประสบการณ์ในอดีตของเราเนี่ยมีความอับอายอยู่ในนั้นเสียมากนะคะ มันก็จะมีแนวโน้มที่เราเนี่ยจะแสดงความอับอายอีกครั้ง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หากเราเนี่ยสะดุดล้มหน้าบริษัท แล้วก็เห็นเพื่อนร่วมงานที่อยู่แถวนั้นนี่กำลังมองมาพอดี สมองของเรานะคะ มันอาจจะเตรียมอารมณ์อับอาย แล้วก็ถูกคุกคามเอาไว้ เพราะว่าประเมินจากประสบการณ์ค่ะว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยน่าจะอยากจะหัวเราะเยาะเรานะคะ ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยอาจจะแค่เป็นห่วงเรา อารมณ์ของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆอย่างแท้จริงนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะมีทางเลือกมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์ใดๆ แทนที่ร่างกายนะคะ จะตอบสนองต่อภัยคุกคาม แล้วก็มองว่ามันเป็นอันตราย ซึ่งมันเป็นประสบการณ์สามัญในฐานข้อมูลสมองของเรา เราเนี่ยอาจจะมองว่าเหตุการณ์นี้นะคะ คือแหล่งเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ทำให้สมองเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น และเมื่อเรานะคะ ฝึกฝนมากพอ สมองเนี่ยมันก็จะหันมาสั่งการให้เราเนี่ยตอบสนองต่อปัญหาต่างๆเนี่ยว่ามันเป็นความท้าทายแทนนะคะ แม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนนะคะ ที่สมองเนี่ยถูกออกแบบมาให้รู้สึกถึงภัยคุกคามมากกว่า แต่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ ให้รู้สึกต่อปัญหาว่าเป็นความท้าทายได้ ดอกเตอร์จิม อฟริโมนะคะ นักจิตวิทยาด้านกีฬา ผู้ให้คำปรึกษาแก่นักกีฬาอาชีพ แล้วก็นักกีฬาโอลิมปิกนะคะ เขาได้บอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีนักวิ่งระยะสั้นเข้าพบนะคะ เนื่องจากมีปัญหาในการทำเวลาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร นักวิ่งนะคะ เขาได้วินิจฉัยว่าสาเหตุที่เขาอ่ะวิ่งได้ไม่ดีนะคะ เป็นเพราะว่าความเครียดนะคะ เธอเนี่ยได้บอกว่าก่อนการแข่งขันทุกครั้งนะคะ ชีพจรของฉันเนี่ยจะเต้นเร็ว หัวใจของฉันแทบจะหลุดทะลุออกมาจากหน้าอกนะคะ หมอเนี่ยจะต้องช่วยหยุดมันให้ได้นะคะ ซึ่งดอกเตอร์จิมเนี่ยก็หัวเราะนะคะ แล้วก็บอกว่าคุณอยากจะหยุดหัวใจของคุณจริงๆหรือนะคะ ดอกเตอร์เขาได้บอกนะคะว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่นักกีฬาจะทำได้นะคะ ก็คือกำจัดความเครียดของตนทิ้งไป เอ่อ พวกเขานะคะต้องคิดว่าความเครียดเนี่ยช่วยให้ตนเองพร้อมลงมือ พวกเขาต้องพูดว่าใช่ฉันต้องการสิ่งนี้แหละ แทนที่จะพยายามทำให้อาการท้องไส้ปั่นป่วนหายไป นักกีฬานะคะจะต้องควบคุมอาการปั่นป่วนนั้นนะคะ แล้วก็ใช้มันเนี่ยเป็นแรงผลักดันตนเอง หรือพูดอีกในนะคะ ก็คือพวกเขาเนี่ยจะต้องใช้ความเครียดเนี่ยให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองให้ได้ ซึ่งเอ่อนักวิ่งระยะสั้นผู้นี้นะคะ ก็ได้ทำตามคำแนะนำของดอกเตอร์จิมนะคะ เมื่อเขาเนี่ยมองว่าการตอบสนองต่อร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เธอเนี่ยลุกขึ้นมาสู้กับความท้าทายในการแข่งขัน ทำให้เธอนะคะลดเวลาวิ่งลงไปได้เสี้ยววินาที ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับนักวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะคะ เพราะว่าอย่างตอนนี้สถิติโลกนักวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะคะอยู่ที่ เก้าจุดห้าแปด วินะคะ และเธอเนี่ยก็ได้ทำลายสถิติของตนเองได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งการตอบสนองแบบท้าทายเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเครียดน้อยลงนะคะ ระบบประสาทของเราเนี่ยยังคงถูกกระตุ้นอย่างเต็มที่ แต่ว่ามันเป็นการกระตุ้นทางบวกที่มันทำให้มีพลังแล้วก็มีสมาธินะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากให้ความเครียดมอบพลังแก่เรานะคะ เราต้องบอกตัวเองว่าฉันตื่นเต้น นะคะ หรือหัวใจฉันเต้นแรงนะคะ และท้องของฉันก็หมุนติ้ว เยี่ยมไปเลยนะคะ นี่คือการตอบสนองต่อความเครียดในทางบวก แต่ถ้าเกิดหากเราเนี่ยตกอยู่ภายใต้ความเครียดนะคะ ที่ทำให้อารมณ์มันอ่อนล้านะคะ แบบเดียวกับที่อ๋อแม่ผู้ดูแลลูกที่ป่วยเรื้อรังต้องประสบนะคะ ลองพูดกับตัวเองให้นุ่มนุ่มนวลขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การตอบสนองของร่างกายฉันกำลังพยายามช่วยฉันอยู่ มันช่วยให้ฉันจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้า มันเป็นสัญญาณว่าฉันใส่ใจ การตอบสนองต่อความท้าทายนะคะ ไม่ใช่แค่การแสร้งทำเป็นร่าเริงนะคะ หรือเป็นทัศนคติแบบฉันมีความสุขเหลือเกินนะคะ ที่เรื่องเครียดๆเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับฉัน แต่มันเป็นการรับรู้ค่ะว่าแม้จะเจอความยากลำบากหลายต่อหลายครั้งนะคะ แต่เราเนี่ยก็เปลี่ยนความเครียดเนี่ยให้สนองเป้าหมายของตัวเองได้นะคะ คราวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เอ่อรู้สึกเสพติดความเครียดทางบวกนะคะ ก็ควรจะรู้ไว้ด้วยนะคะว่าแม้แต่ความเครียดที่ดีเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีมากเกินไปนะคะ ถึง ความเครียดในทางบวกเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาให้ได้รับการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง เราเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่อนคลายบ้างนะคะ ด้วยกิจกรรมที่ช่วยให้เราเนี่ยพักฟื้นอย่างแท้จริงนะคะ อย่างเช่นการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ การเจริญสตินะคะ หรือว่าโยคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยลดความเครียด แล้วก็อาจจะช่วยทำให้เทโลเมียร์ของเราเนี่ยยาวขึ้น นอกจากนี้นะคะ ในหนังสือ Telomere Effect เนี่ยก็ได้พูดใน topic นะคะ ห้องทดลองเพื่อการฟื้นฟูไว้สองเรื่อง เรื่องแรกนะคะ คือการลดความเครียดที่คุกคามตัวตน หากเรารู้สึกนะคะว่าตัวตนของเราเนี่ยกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราอาจกำลังตอบสนองต่อภัยคุกคามอยู่ นี่คือเหตุผลนะคะ ที่ทำไมคนที่มีตัวตนหลักนะคะ เป็นเด็กเรียนดี ถึงเครียดกับการสอบปลายภาคนะคะ หรือคนที่มองว่าตนเองเนี่ยเป็นนักกีฬานะคะ กลับหวาดกลัวการแข่งขัน เพราะว่าถ้าเราทำได้ไม่ดีนะคะ เราไม่ใช่ได้เกรดแย่ หรือแพ้การแข่งขันเท่านั้น แต่ประสบการณ์นั้นนะคะ มันยังกัดกร่อนความรู้สึกถึงคุณค่าในตนเองอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตัวตนของเราถูกท้าทายนะคะ เอ่อ ความเครียดที่รู้สึกเหมือนถูกคุกคามมันก็จะตามมา นะคะ ซึ่งนำไปสู่การได้คะแนนสอบที่ไม่ดีนะคะ หรือแพ้การแข่งขัน แล้วผลลัพธ์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะสร้างบาดแผลให้แก่ตัวตนของเรานะคะ กลายเป็นวงจรอุบาทนะคะ ซึ่งอาจส่งผลร้ายต่อเทโลเมียร์ด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยควรที่จะทำลายวงจรนี้ให้ได้นะคะ ด้วยการเตือนตนเองว่า ตัวตนของเรานั้นกว้างใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ ลองคิดถึงสถานการณ์ที่เคร่งเครียดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้นึกถึงรายการสิ่งยึดเหนี่ยวในใจ หรือจดใส่กระดาษก็ได้นะคะ ทางที่ดีเนี่ยให้ให้เลือกสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เคร่งเครียดที่คุณกำลังนึกถึงตอนแรก อย่างเช่นนะคะ ลองคิดถึงบทบาททางสังคมบางอย่างที่สำคัญต่อตัวเรานะคะ อย่างเช่น การเป็นพ่อแม่ เอ่อ การเป็นพนักงานที่ดี การเป็นสมาชิกในชุมชนเป็นต้นนะคะ หรือสิ่งยึด สิ่งยึดเหนี่ยวที่เราเชื่อว่าสำคัญเป็นพิเศษนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ความเชื่อทางศาสนาของเรา การรับใช้ชุมชน จากนั้นนะคะ ให้คิดถึงช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในชีวิต เมื่อสิ่งยึดเหนี่ยวพวกนี้สำคัญต่อเราเป็นพิเศษ เอ่อ มีกรณีหนึ่งนะคะ ก็ เป็นแม่ผู้ดูแลลูกนะคะ ที่ป่วยคนหนึ่งเนี่ย ที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขารู้จักนะคะ แม่คนนี้เนี่ยเขาก็จะหยุดแล้วก็เตือนตนเองนะคะ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอนะคะ ก็คือการช่วยลูกชายออทิสติกของตนเอง ความคิดนี้นะคะ มันคอยดูดซับความเครียดนะคะ แล้วก็ป้องกันเธอจากการใส่ใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรนะคะ เมื่อลูกของเธอเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ในที่สาธารณะนะคะ เธอจะไม่สนใจสายตาตัดสินจากคนอื่นๆ และแค่ทำสิ่งที่ลูกชายต้องการนะคะ เธอได้กล่าวไว้นะคะ ว่ามันเหมือนฉันเนี่ยอยู่ในฟองสบู่ที่คอยปกป้องตัวฉันไว้ พออยู่ในนั้นนะคะ ฉันเครียดน้อยลงเยอะเลยนะคะ เมื่อเราเนี่ยเห็นว่าสิ่งยึดเหนี่ยวของเราสำคัญแค่ไหนนะคะ เราก็จะยืนยันคุณค่าในตัวเองได้ เหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อตัวตนได้น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งต่อไปที่ภัยคุกคามนะคะ ใกล้เข้ามา ให้เราหยุดนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งสำคัญมากที่สุดในชีวิตของเรา เรื่องที่สองนะคะ คือการสร้างระยะห่างระหว่างความรู้สึกกับความคิดของเรา นักวิจัยพบว่านะคะ เมื่อแยกความคิดของเราออกจากความรู้สึก เราจะเปลี่ยนการตอบสนองต่อภัยคุกคามให้กลายเป็นความรู้สึกท้าทายได้ การสร้างระยะห่างอันที่หนึ่งนะคะ คือการสร้างระยะห่างด้วยภาษา ลองคิดถึงปัญหาที่ก่อความเครียดนะคะ โดยแทนตัวเองเหมือนเป็นคนอื่นนะคะ เช่น อะไรที่ทำให้ในวงเล็บเป็นชื่อเรา ลนลานกันนะนะคะ อย่างเช่นอะไรที่ทำให้แนนเครียดกันนะ วิธีแบบนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนฐานะของเราเนี่ยเป็นผู้ชม แทนที่จะเป็นคนแสดง และเราเนี่ยจะไม่รู้สึกติดอยู่กับเรื่องราวระทึกนั้นๆ ยิ่งกว่านั้นนะคะ งานวิจัยเนี่ยยังได้แสดงให้เห็นว่าการเรียกตัวเองบ่อยๆนะคะ โดยใช้คำว่าฉันตัวฉันของฉันนะคะ เป็นสัญญาณของการจมอยู่กับตัวเอง และยังสัมพันธ์กับความรู้สึกด้านลบอีกด้วย นักวิจัยพบว่านะคะ การคิดว่าตัวเองเป็นคนอื่น และไม่ใช้คำว่าฉันนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกคุกคามน้อยลง วิตกกังวลน้อยลง อับอายน้อยลง แล้วก็คิดมากน้อยลง รวมทั้งทำงานที่เคร่งเครียดได้ดีขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น นะคะ อย่างแนนก็ลองเหมือนกันนะคะ เวลาที่เครียดเนี่ยก็ลอง คิดกับตัวเองอะค่ะว่า อะไรที่ทำให้แนนเครียดตอนนี้นะคะ วิธีสร้างระยะห่างอันที่สองนะคะ ก็คือการสร้างระยะห่างทางเวลานะคะ การมองถึงอนาคตอันใกล้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์รุนแรงกว่าการมองถึงอนาคตที่อยู่ไกลออกไป เอ่อ ครั้งหน้าที่เราเจอปัญหานะคะ ลองถามตัวเองว่า ในอีกสิบปีข้างหน้านะคะ เหตุการณ์นี้จะยังคงมีผลกระทบต่อฉันไหม คนที่ตั้งคำถามนี้กับตัวเองนะคะ จะมีความคิดที่ท้าทายต่อปัญหายิ่งขึ้น การตระหนักถึงความไม่ยั่งยืนของเหตุการณ์นะคะ จะช่วยให้เราเอาชนะความรู้สึกได้เร็วขึ้น อันที่สามนะคะ คือการสร้างระยะห่างให้ตัวเองทางจินตภาพ เป็นการใช้กลยุทธ์การสร้างระยะห่างหลังเกิดปัญหา หากเราเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เครียดนะคะ และยังรู้สึกถึงมันแม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านไปแล้ว แทนที่จะเอาแต่นึกย้อนถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบเดียวกันกับตอนที่มันยังเกิดอยู่นะคะ ลองถอนตัวเองออกมา แล้วก็ลองมองเหตุการณ์นั้นจากระยะไกล ราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นในหนังที่คุณกำลังดู การทำเช่นนี้นะคะ สมองของเราเนี่ยก็ไม่ต้องประสบเหตุการณ์นั้นซ้ำๆ แต่เราเนี่ยจะมองมันแยกต่างหากออกมามากขึ้นนะคะ แล้วก็กระจ่างชัดยิ่งขึ้น การสร้างระยะห่างนะคะ ทำให้ความทรงจำในแง่ลบลดลง เทคนิคนี้นะคะ เรียกว่าการแยกตัวจากความคิด ซึ่งช่วยลดการตอบสนองต่อความเครียดในระบบประสาทของสมองได้ทันทีนะคะ เพราะว่ามันจะกระตุ้นศูนย์การคิดวิเคราะห์ในสมองมากขึ้น แทนที่จะกระตุ้นศูนย์อารมณ์ สุดท้ายนะคะ ก็ขอฝากคำแนะนำสำหรับเทโลเมียร์เพิ่มเติมนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเทโลเมียร์ของเรานะคะ ไม่คิดมากกับเรื่องเล็กน้อย แต่ขอให้ระวังความเครียดที่เป็นพิษหรือความเครียดรุนแรงนะคะ ที่กินเวลาหลายปี ความเครียดที่เป็นพิษนะคะ อาจจะลดเอ่อเอนไซม์ชื่อเทโลเมเรสนะคะ ซึ่งจะทำให้เทโลเมียร์ของเราสั้นลงได้ อันที่สองนะคะก็คือเทโลเมียร์สั้นนะคะจะทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ช้าลงทำให้เราเป็นหวัดได้ง่ายขึ้นเกิดภาวะอักเสบนะคะแล้วก็ภาวะอักเสบที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อเยื่อเสื่อมสภาพแล้วก็นำไปสู่โรคชรา ข้อที่สามนะคะการประสบกับความเครียดและความเจ็บปวดนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะแต่การรับมือกับเหตุการณ์อันเคร่งเครียดนะคะด้วยวิธีคิดที่ท้าทายมันจะช่วยเสริมความสามารถในการฟื้นตัวจากความเครียดให้แก่กายและใจของเราได้ดี ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ